สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอโชคท้าวเวสสุวรรณ จุดธูปได้เลขเด็ด พรุ่งนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เชื่อว่าคอหวยและนักเสี่ยงโชค ต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่วัดหลวงพ่อสมหวัง ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สาธุชนและนักท่องเที่ยว เดินทางมาทำบุญกราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อสมหวัง กราบไหว้สรีระหลวงพ่อพุธ อดีตเกจิและเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้วร่วม ยี่สิบ ปี แต่สรีระไม่เน่าเปื่อย นอกจากภายในศาลาแล้ว ที่วิหารจุฬา ด้านข้างองค์หลวงพ่อสมหวัง สาธุชนยังเดินทางไปกราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ที่อายุเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี ที่อัญเชิญมาจากวัดจุฬามณีมาประดิษฐานยังวัดกลางบางพระ โดยบริเวณรอบองค์ท้าวเวสสุวรรณจะมีผ้ายันสีแดงผูกติดกาย และพวงมาลัยสีแดงคล้องทั้งแขนและกระบอกจนแน่น นอกจากนี้ทางวัดยังได้ทำธูปมงคล เป็นธูปมีทั้งหมดเจ็ดสี ตั้งไว้เพื่อให้สาธุชน อธิษฐานขอโชคลาภนำไปจุดเสี่ยงโชค ตามสีวันเกิดของผู้ที่มากราบไหว้ นอกจากนี้ยังมีไหซึ่งภายในมีลูกปิงปองให้เสี่ยงทายตัวเลขตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยเช่นกัน โดยสาวเจ้าของร้านผลไม้กล่าวว่าใกล้จะลอยกระทงแล้ว ถือโอกาสชักชวนแฟนมาทำบุญ เที่ยวก่อน เมื่อมาถึงแล้วก็เข้ากราบไหว้ ถวายแห้วองค์หลวงพ่อสมหวัง และกราบไหว้สรีระหลวงพ่อพุธที่ไม่เน่าเปื่อย ก่อนจะมาไหว้ที่ท้าวเวสสุวรรณ ในการขอพรขอโชคลาภหลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อพุธและท้าวเวสสุวรรณ ได้บอกกล่าวขอโชคลาภ และยังได้บนบานศาลกล่าวไว้ด้วย โดยหวังว่าท่านท้าวเวสสุวรรณจะให้โชค โดยเลือกจุดธูปแดง เพราะเกิดวันอาทิตย์ ปรากฏว่าได้หมายเลข สองเก้าสี่ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ